หากเหตุการณ์นี้เป็นจริงก็เกิดขึ้นแล้วไป3สิ่ง เหตุที่4กำลังส่อแววแต่ว่าคงยากแต่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนเหตุการณ์ที่5มีความเป็นไปได้ที่แผ่นดินจะจมน้ำ เหตุการณ์5อย่างเกิดขึ้นในสยาม ตามคำที่สยามได้ให้สัตย์สาบานไว้ คือ 1. นาคาสะดุ้งตื่น ทำให้น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง 2. ไม่มีความสงบเจริญรุ่งเรือง การเมืองขอให้สับสนอลเวง 3. อาณาจักรเดียวขอให้แบ่งแยกเชื้อชาติ 4. ราชบัลลังก์ขอให้โค่นล้ม 5. ดินแดนส่วนหนึ่งขอให้จมลงน้ำ เรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ คำสาปท้าวศรีโคตรักษ์ของลาวต่อสยาม5ประการ คืนพระแก้วมรกต การคืนพระแก้วมรกตให้กับลาว ขอเท้าความก่อนว่า ลาวกับล้านนาคือสายเลือดเดียวกัน ที่ใกล้ชิดกว่าทางสยามกับลาว เรื่องนี้เราทราบกันดีอย่างกว้างขวาง ถ้าตัดคำว่าลาวออก แผ่นดินฝั่งขวาและฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงจะเชื่อมกับอีสานกับล้านนาและล้านช้าง จริงอยู่ในแหลมสุวรรณภูมิ คือสายเลือดเดียวกัน ทั้งไทยใหญ่ หมายถึงพวกกะเหรี่ยงทั้งหลาย ทั้งไทยน้อยคือสยามมาลายูและมอญ แต่ว่าเร็วๆนี้ ทางล้านนากับล้านช้างใกล้ชิดกันทางสายเลือด ของผู้ปกครองกับประชาชน มากกว่าลาวกับสยาม และเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นในแผ่นดินของกัมโพชธานี กับแผ่นดินล้านช้างร่มแดง แต่หลังจากนี้ที่สิ้นสมัยของพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ เจ้าเมืองเขมรพระองค์ใหม่ คือพญาพานขึ้นของราชสืบแทน และไม่ยอมรับนับถือพญานาคผู้เป็นต้นวงแห่งเขมรทั้งปวง ดังนั้นจึงได้ทำสงครามสู้รบกับพญานาคขึ้นมา ปรากฏว่าพระเจ้ากรุงพาน หรือพญาพาน จับตัวพญานาคได้ และใช้ดาบตัดหัวนาคทิ้งทันที เรื่องราวของลานพระเจ้าขี้เรื้อนจึงเกิดขึ้นที่ตรงนี้ เพราะทันทีที่เลือดนาคกระเด็น มากระทบพระวรกายของพระเจ้ากรุงพานเข้า เลือดนาคที่มีพิษก็สำแดงฤทธิ์ กัดกร่อนร่างกาย ทำให้กลายเป็นโรคเรื้อนลุกลามไปทั้งตัว และโรคเรื้อนนั้นว่ากันว่า ก่อนหน้านี้หายง่ายเสียที่ไหน ร้อยทั้งร้อยรักษาให้ตาย ที่จะกลับกลายมาเหมือนเดิมได้อีก ดังนั้นเมื่อกษัตริย์มาเป็นโรคเรื้อนเสียเอง พระเจ้ากรุงพานก็เกิดความอับอายให้ทหารเป่าประกาศไปว่า ถ้าใครรักษาพระองค์หาย ก็จะยกเมืองให้ปกครองครึ่งหนึ่ง ในยามนั้นมีฤาษีองค์หนึ่ง บำเพ็ญตบะอยู่ในกรุงอินทรปัตถนคร ได้เดินทางมาช่วยรักษาให้กับพระองค์ โดยจิตใจที่เมตตา หากแต่ไม่รู้ว่าด้วยความเป็นคนสันดานพันหยาบช้าหรือว่าอย่างไร กลับทำให้พระเจ้ากรุงพานเกรงว่า ถ้าหากฤาษี รักษาตนเองหายขึ้นมา ก็จะต้องเสียเมืองไปครึ่งหนึ่ง อย่าว่าแต่กันนั้นเลย จำต้องฆ่าฤาษีทิ้งเสีย แล้วเอาตัวยาที่ฤาษีให้มา รักษาเองดีกว่า เรียกว่าไม่ต้องสูญเสียอะไร ว่าแล้วก็สั่งให้ประหารชีวิตฤาษีทิ้งเสีย ที่ทางใต้พระนครนั่นเอง เหตุการณ์ผ่านไป หลังจากที่พระเจ้ากรุงพันรับสั่ง ให้ประหารชีวิตฤาษีที่มารักษาตนเองทิ้ง ทำให้ฤาษีอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นสหายกันเกิดความเครียดแค้นชิงชังพญาพานยิ่งนัก จึงได้สาปแช่ง ว่าเมืองอินทรปัตนี้มีคนพันเมือง ขออย่าให้ชีวิตรุ่งเรือง เจ้าเมืองคนใดขึ้นครองราชย์ ก็อย่าให้ได้อยู่ในความสบาย ให้พบกับความวิบัติชิบหาย โดยเวรกรรมที่มีต่อกัน เรื่องจากประวัติศาสตร์เขมรที่ฮุนเซน จะต้องศึกษาอันนี้คือ คำสาปของกัมพูชา ส่วนเจ้าสีโคตรัตบองของลาวก็รู้กันดี ว่ากันว่ามีหินลอยน้ำงูใหญ่ช้างเผือกพญาเหยียบแผ่นดิน สี่อย่างนี้มีครบในลาวหมดแล้ว โดยว่ากันว่างูใหญ่คือรถไฟหินลอยน้ำคือสะพานมิตรภาพ ช้างเผือกก็ช้างเผือกที่เวียดนามให้กับลาว พญาก็ในหลวงเสด็จเยือนลาว จะจริงหรือไม่มีใครทราบ ช้างเผือกอาจจะหมายถึง ของคู่กับเจ้ามหาชีวิตเจ้ามหาชีวิตที่มีช้างเผือก อาจหมายถึงทศพิธราชธรรม ธรรมของพระราชาอื่นๆก็เป็นได้ ส่วนงูใหญ่ว่ากันว่าพระธาตุหลวงสร้างครอบทางขึ้น จากบาดาลของพญานาค ที่มาช่วยสร้างเมืองไว้เวียงจันทร์จึงมีชื่อว่าสัตตนาค นาคเจ็ดสี ส่วนหินลอยน้ำ อาจหมายถึงลักษณะที่หินนั้น ยากต่อการลอยน้ำ แม้ลอยได้ ก็ต้องจมลงและลอยขึ้นอยู่ทุกๆเวลา เป็นลักษณะการเจริญและเสื่อมลงตลอดเวลา ท้าวศรีโคตระ อาจกำลังบอกว่าเมืองใดที่เป็นอย่างเหตุการณ์ที่ว่ามา ไม่รักษาคำสัตย์เมืองนั้น ย่อมเป็นไปในลักษณะการลอยน้ำของหิน หากมีธรรมเกิดในแผ่นดินบ้านเมือง ก็จะสงบดังหินลอยน้ำ ซึ่งเป็นการยากที่หินจะลอยน้ำได้ ลักษณะเช่นนี้เกิดได้กับทุกเมือง บ้านเมืองใดที่ขาดธรรม ย่อมร้อนกันทุกที่ เห็นไม่ว่าลาวกับกัมพูชาก็สาบกัน แต่ไทยจะมีไหมก็ไม่ทราบได้ แต่ว่าทางเวียงจันทร์มีการบันทึก และเข้ากันในกันว่า สยามสาบานไว้ว่าจะรักษาพระแก้วไว้ที่เมืองสงบเพราะลาวแตกกันเอง หากวันใดที่เวียงจันทร์สงบก็จะคืนให้ บัดนี้เห็นด้วยกันไว้เวียงจันทร์อาจจะกำลังสงบหรือสงบแล้ว ไทยควรอาราธนาไปประดิษฐานที่เวียงจันทร์หรือไม่ โดยหากเวียงจันทร์สงบ แต่ทางสยามมิให้ จะมีในสยาม ตามคำที่สยามได้ให้สัตย์สาบานไว้ คือ 1. นาคาสะดุ้งตื่น ทำให้น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง 2. ไม่มีความสงบเจริญรุ่งเรือง การเมืองขอให้สับสนอนละเวง 3. อาณาจักรเดียวขอให้แบ่งแยกเชื้อชาติ 4. ราชบัลลังก์ขอให้โค่นล้ม 5. ดินแดนส่วนหนึ่งขอให้จมลงแม่น้ำ หากเหตุการณ์นี้เป็นจริงก็เกิดขึ้นแล้วไป3สิ่ง เหตุที่4กำลังส่อแววอยู่ แต่ว่าคงยากแต่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนเหตุการณ์ที่5มีความเป็นไปได้มากที่แผ่นดินจะจมน้ำ เหตุการณ์ทั้ง3อย่างเกิดขึ้นมาแล้ว และเกิดขึ้นตามลำดับ และบ้างก็เกิดพร้อมกัน ถ้าเป็นจริงจะไม่มีใครมาสาปเราไว้ แต่เป็นฝ่ายเราที่ผิดคำสัตย์เอง เราเรียนประวัติศาสตร์ว่าเราเป็นใหญ่ก็จริง แต่เราคงลืมคนเราจะอยู่ได้เพราะการเกื้อกูลกัน ไม่ใช่การปกครอง ในการเรียนรู้ ถ้าท่านทำใจให้กว้าง จะเห็นว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เฉพาะเมืองเรา เมืองอื่นนอกจากขวัญขวายหาเอง ก็แทบไม่มีให้เห็นเลย เรามีแต่ประวัติศาสตร์ การทำการค้าอย่างราบรื่นกับเมืองใดเลย แต่ทางไมตรีที่มีต่อกัน อย่างยั่งยืนด้วยน้ำที่รินมาจากใจ แทบหามิได้ไม่ได้เลย อย่างที่อีสานไม่มีประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโบราณ ทั้งที่อยู่ยุคเดียวกับทวารวดี เช่นศรีโคตรบูรณ์ อีสานปุระเป็นต้น จริงอยู่อีสานความรู้ไม่ไพบูลย์คนโง่ ถ้าเป็นบัณฑิตจะเข้าใจว่าคนพาลควรเรียนรู้อย่างไร จะให้คนพาลเรียนรู้อย่างบัณฑิตจะได้หรือ เด็กผู้ใหญ่ก็ไม่รู้จะเรียนทำไม เรียนไปไม่เข้าตนเองเลย ยิ่งเรียนยิ่งไม่มั่นใจ ว่าระหว่างการยอมตาย ดีกว่าการทำให้คนอื่นเดือดร้อน ที่บรรพบุรุษในหลังคาบ้านสอนมา กับมีอำนาจในการสงคราม อันไหนมันดีกว่ากัน จริงอยู่เราต่อสู้เพื่อได้มา ซึ่งอิสรภาพไม่ต้องเป็นข้าเขา แต่อดีตมีส่วนที่จะเรียนรู้เพื่อความอ่อนโยน ประเภทความห้าวหาญยอมตายดีกว่าให้เราทำบาป นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ ที่จะต่อสู้ หากเราถูกรังแกหรือไม่ แต่ไม่มีประวัติศาสตร์ส่วนไหน ที่เรียนรู้กันอย่างกว้างขวางเลยว่า เราจะทำตัวอย่างไร ไม่ให้เป็นที่ชังของคนอื่นเขา แต่มันให้ผลอย่างไรยาวนานตราบฟ้าดินสลายไหม ตราบใดที่เรายังไม่หัดมีความไม่มีที่ให้คนอื่นชัง เราจะต้องต่อสู้เพื่อเรียกร้องอย่างนี้เรื่อยๆไป เพราะเขาหมายใจในตัวเรา เพราะเรามีสิ่งยั่วใจเขา เพราะเราทำให้เขาชัง เขาจึงต้องประหัตประหารเรา ถ้าเราทำให้เขาไม่ชังเราได้ อยู่กันแบบมีสังคหวัตถุสี่ก็จะตัดเหตุอันเราทำตัวให้เป็นที่ชิงชังกันได้ เราก็ไม่ต้องมาเรียกร้องอะไรอีกต่อไป เรื่องว่าคำสาปท้าวศรีโคตระจะมาลาย เมื่อนั้นแผ่นดินลาวกับไทยจะเกิดรวมเป็นแผ่นดินเดียวกัน แต่ต้องผ่านวิกฤตก่อน เรื่องนี้ไม่รู้บางตำนานว่ามา คนลาวเวียงจันทร์ที่รู้เรื่องนี้อาจไม่ชอบไทย ไทยก็ว่าไม่ใช่ของลาว แต่ในความเป็นจริงเราทะเลาะกันจริงหรือ แต่ทางจำปาสักกับเมืองอุบล เมืองที่เป็นเหตุให้ลาวทั้งสามอาณาจักรตกเป็นของสยาม ก็ยังฮักแพงกันดีอยู่ โดยไม่มีการรักกัน เพราะต้องเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่รักกันเพราะมันมาจากน้ำใจที่ไหลออกมาเอง จะบอกว่าผิดกัน เพราะเรื่องพระแก้วก็อาจจะใช่ ที่วัดเดิมพระแก้วในลาวถูกทำลายจอมพระเกศเพื่อเอาของมีค่าข้างใน และพุทธรูปทุกองค์ถูกทำลายดวงตา คิดว่าน่าจะเป็นพลอย ด้วยการแซะทำลายในตาทุกองค์ เป็นรอยมากใหญ่อย่างชัดเจน ยกเว้นองค์เดียวที่ไม่ถูกทำลายตา เพราะมีชาวลาวมาล้อมพระองค์นี้ไว้ ถ้าท่านเป็นลาวทั้งถูกทำอย่างนั้น ท่านจะรู้สึกอย่างไร นี่แหละที่เขาว่า ผู้น้อยย่อมโดนกระทำ ขอได้แต่เพียง ผู้เป็นใหญ่จะเมตตาบ้าง ก็คงจะเป็นบุญ